อีก มันก็ทำให้มือมันติดไง
อ๋อ คือต้องให้ตัวนี้อยู่ตรงกลาง
ใช่
แล้วก็วิธีการถอด
ทีนี้ถามว่า เวลากดตัวเนี้ยมันก็เลื่อนมาตรงช่องลิงหนึ่งกดนี้ช่องสองช่องสามให้เลื่อนอยู่ตรงกลางปุ๊บถ้าถามว่าถ้าเสียบไฟอยู่
ครับ ครับ
มีโอกาสจะเลื่อนกลับมาได้ พอให้กดเลื่อนอยู่ตรงกลางปุ๊บให้ก็ดึงปลั๊กออก
อ๋อ แล้วก็สามารถถอดได้เลย
ใช่ ทีนี้ตรงนี้มันก็จะดูด้วยแบตเตอรี่ ถ้าแบตเตอรี่มันเปิดอยู่ มันก็เหมือนไฟเข้าอ่ะ มันมีโอกาสเด้งกลับได้
ครับ อ๋อ
อ่าให้อยู่ตรงกลางปิดแบตเตอรี่ด้วย ถ้าปลั๊กออกมันก็อยู่ตรงกลางเงี้ย
ได้ครับ
ก็เหมือนไฟดับเนี่ย อยู่ตรงเนี้ยโอเคหลังจากนั้นเราก็พับหมึกออก
ครับผม
ก็คือกดตรงนี้ เนี่ยมันจะมีง้างตรงนี้อยู่เห็นปะ เนี่ย
ง้างสองตัวนี้
อ่าง้างตรงนี้ออกแล้วก็ดึงออก
อ๋อ โอเคครับ
ตามเนี้ย
อ๋อ ก็ดึงออกได้เลย
ใช่ แล้วใส่ก็เข้าอย่างนี้
อ๋อ
แต่เวลาหมุนนี่มันตึงนะ ถ้าไม่ตึงนี่มันจะย่น
อ๋อ ตึงๆหมุนในตัวนี้คือหมุนตัวแผ่นหมึก
อ่าใช่ ใช่หมุนได้หมุนตลอดหมุนไม่ไงก็ได้ให้มันตึงๆ
ครับ
ใส่ก็ พออยู่ที่หัวหน่อยก็คือสังเกตว่า
หมุน
ตอนนี้มันจะมีหัวพิมพ์เห็นไหม มันจะครอบอยู่ข้างหน้า
ครับผม
ถ้าครอบไม่ตรงก็จะว่าเหมือนกับ อันนี้จะอยู่หลังผ้าหมึกกับหน้าผ้าหมึก
ได้ครับ
ถ้าอยู่หน้าผ้าหมึกมันก็ตอกไปได้ ถ้าอยู่หลังผ้าหมึกจะตอกผ้าหมึกไปโดนกระดาษ
อ๋อ โอเคครับ
แต่อยู่อย่างนี้มันก็เนี่ยโอเคนะ ใส่ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนั้นดันมันหน่อย
แล้วกดลง
ใช่ ทีนี้หมุนนี่ให้ตึงหน่อยให้มันไม่ให้มันย่นนะ
อ๋อ หลังปลาหมึกต้องอยู่ ต้องอยู่ข้างหลังนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ถูกต้องประมาณนี้นะ
โอเคครับ
ครับผม นี่จะเป็นแบตเตอรี่ไง
ครับผม
ถ้า off อยู่เมื่อกี้ on off นะ off อยู่มันก็ชักปลั๊กดับก็ดับเลย
ครับ
ถ้า on มันก็ยังใช้แบตเตอรี่อยู่ ตัวนี้เซตถ้าเราจะตั้งค่าต่างๆเราก็ต้องเลื่อนมา เอ้ยไม่ใช่ อืม ดูว่า เช็คเช็คเช็ค มาที่ศูนย์ หน้าจอจะเปลี่ยนไปเป็นขีดสี่ขีด
อ๋อ เป็นสี่ขีด ครับผม
ก็หมายถึงว่าเขาให้เราใส่รหัสผ่านสี่หลัก
ครับ
รหัสผ่านก็คือหนึ่งสองสี่ทีนี้เราหาเลขตัวหนึ่งสองสี่คือบวกลบ
หนึ่งสองสี่
enter
อ๋อครับผม
บวกคือเพิ่มตัวเลข นะ
ครับ
ลบคือลดตัวเลข
อ๋อ ครับผม
ให้เป็นหนึ่งพอหนึ่งปุ๊บ enter มันก็เถิบมาหลักที่สอง
อ๋อครับ
แล้วก็บวกอีกให้เป็นเลขสอง enter เติมไป ถึงเข้าโปรแกรมได้อ่า
อ๋อ ครับผม
ที พี ศูนย์หนึ่งก็คือมันโปรแกรมหลายโปรแกรมอ่ะ กดโหมด โหมดตัวนี้จะเริ่มโปรแกรมหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง เนี่ยวนอยู่เงี้ย โปรแกรมที่หนึ่งที่เราใช้ก็คือตั้งเวลา
โปรแกรมที่หนึ่งเราคือเราใช้คือตั้งเวลา
ใช่
ครับ
enter เข้าไป ปุ๊บ โปรแกรมที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นอะไร ปี
ปีสองพันยี่สิบ
ถูกไหม
ถูกครับ
อะไรถูกต้อง enter ถ้าไม่ถูกเราก็บวกเพิ่มเอายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเอาว่าไป
อ๋อ ครับ โอเคครับ
พอถูกต้องเรา enter นี่ก็จะเป็นเดือน วันที่สอง ระบบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือมันจะมี สิบสองกับยี่สิบสี่
ครับ
enter นี่คือเวลาปัจจุบัน
ครับผม
นาฬิกา
ห้าสิบสี่
ห้าสี่ก็บวกไว้เพื่อน
ครับแล้วก็ enter
โอเค แล้วก็โหมดออก ก็เซตกลับมา
อ๋อคือตรงนี้มัน
เซตไป
ไว้เซตไปเซตกลับ
เซตกลับใช่เสร็จแล้วกลับมา
อ๋อ ครับผมแค่นี้อันนี้คือเขาตั้งให้เราเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหม
ประมาณนี้ อืมทุกอย่างมันไม่ทุกอย่างก็คือนี่คือเวลาปัจจุบันทีนี้ มันก็ถามว่าถ้าคุณจะเซตให้เข้ากับเวลาของคุณก็ต้องถามว่าเวลาคุณเข้ากี่โมงกี่โมง
อ๋อถ้าสมมุติว่าเราเข้าแปดโมงแปดโมงครึ่งอ่ะ
อะไรก็แป๊บนึงนะ
ได้ครับ
เซตใหม่ๆหนึ่งสองสี่มันเร็ว
ครับผม
นี่มันก็จะ P P ศูนย์สองก่อนนะ P สอง enter มันคืออะไร P สองก็คือเสียง
ครับ
กิ่งก็หมายว่าเราจะให้ดังเวลาอะไรบ้างเช้าจนเที่ยงจนบ่ายจนเย็น
ครับผม
แต่เข้ามาแรกนี่จะเป็นตัวกำหนดว่าให้ดังนานเท่าไหร่เครื่องมันอยู่ที่สิบอ่าระบบเป็นสิบเอ็ดเป็นสิบสองแล้วแต่เรา
กี่วินาทีใช่ไหม ครับ
อ่า แล้วก็ enter ไปข้ามหกไปปุ๊บ ดังเวลาอะไร
อ๋อ
แปดโมง
แปดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงก็แล้วแต่แปดโมงครึ่งอ่ะแปดโมงครึ่งก็แปดได้แล้ว
อ๋อ
enter ครึ่งก็กดให้เป็นครึ่ง กดค้างก็ได้
อ๋อแล้วก็
enter
ครับ
เสร็จแล้วกดเคลียร์ ศูนย์หนึ่งโอเค มันมีมันมีอะไรศูนย์หนึ่งศูนย์สองสามคือ ศูนย์หนึ่ง ดังจากตัวเครื่อง
ครับ
ศูนย์สองดังออกข้างนอกกรณีที่มือมันต่อต่อออดออกข้างนอกนะ
อ๋อครับผม
ศูนย์สามคือดังทั้งตัวเครื่องทั้งออดกรณีที่มีต่อ
ครับ
หรือตั้งไว้ที่สามก็ได้ไม่เป็นไรตั้งหนึ่งก็ได้หนึ่งก็ดังจากตัวเครื่องเดียว enter จาก standard มันอยู่ที่หนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
เนี่ยช่วงต่อมาเหมือนเดิมอีก
ก็เป็น
เท่าไหร่ดังตอนไหน
เที่ยงก็ได้
เที่ยงไง
อ่าครับผม
ถ้าถูกต้อง enter ผ่าน enter ผ่าน มันขึ้นตรงนี้กดเคลียร์ แบบที่หนึ่งเหมือนกัน
ครับ
เราจะมาดังตอนไหนอีกบ่าย
ก็ตอนห้าโมงครึ่งอ่าบ่ายโมงครับ
ดังตอนห้าโมง
ห้าโมงครึ่ง
ครึ่ง อืม enter clear โอเค enter หมดแล้ว มีอะไรมันไม่มีเนาะ
ไม่มีอันนี้มันทำงานทุก
ก็คือไปไป
เอ่อเจ็ดวัน
ทุกวันเนี่ยมันเป็นไปตามเวลาที่เราตั้งว่าตามทุกวัน
ทุกวัน อ๋อเราตั้งนี่คือมันจะอันนี้ทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
standard เลยใช่แต่ไปทุกวัน
คือเราไม่ต้องไปตั้งอะไรเพิ่มเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องโอเคทีนี้โหมดต่อมาโหมดที่สาม
ครับ
ก็คือว่า ในบัตรตอกอ่ะมันจะมีหกช่องถูกไหม
ใช่ครับ
เราตอก ตอนช่วงเช้าตอกตอกที่ไหนอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เช้า
ตอกช่องที่หนึ่ง
ใช่ครับ
ออกจะตอกช่องไหนช่องสอง
ใช่ครับ
เข้าอีกทีตอกช่องสามออกงานจะออกช่องสี่นะคือช่องโอเคนะ
ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้คือตัวกำหนดช่องที่สาม
อ่า
ถูกไหมครับมีหกช่องเหมือนกัน
ใช่ครับ
มันอันมีหกช่องเหมือนกันหมดอ่ะจำได้ ช่วงแรกเข้างาน
ใช่ครับ
เพราะหมายความว่าเวลาเข้าอ่ะมัน
ห้ามเกินแปดโมงครึ่ง
พนักงาน พนักงานอันนี้คือช่องก่อน
อ่าครับ
พนักงานต้องตอกก่อนเวลาเข้างานแปดโมงครึ่งถูกไหม
ครับผม
ทีนี้เขาเริ่มตอกได้ตั้งแต่เวลาอะไร ถ้าผมตั้งเจ็ดโมงก็คือ เจ็ดโมงปุ๊บเริ่มตอกบัตร
ครับ
นะเจ็ดโมงนะผมก็ตั้งเจ็ดโมง หรือจะหกโมงแล้วแต่คุณนะ
ครับผม
เจ็ดโมงปุ๊บโอเค enter enter clear ตอกในช่องไหน
ช่องหนึ่ง
ช่องหนึ่งตัวนี้จะกำหนดช่องไง
คือเข้า
ช่องหนึ่งเนี่ยแต่จะมีหกช่องเห็นไหม
อ๋อครับ
ตัวนี้กำหนดช่องว่าเจ็ดโมงคุณให้วิ่งมาช่องไหนในหกช่อง
อ๋อครับผม
มีช่องหนึ่งก็เลือกหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ ต่ออีกทีตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง
แต่เวลาออกนะแต่เวลาเข้าต้องเข้าก่อนอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
เที่ยง ต่อในช่องไหน
ช่องที่สอง
อ่าสองโอเค แล้วก็ ตอนบ่าย ที่เข้างานนี่ก็คือต้องเร็วก่อนไม่ใช่บ่ายโมง
ใช่ครับ
ผมก็ต้องเป็นสิบสอง ครึ่งแล้วกัน สิบสองครึ่งให้วิ่งมาช่องที่ สาม
ครับ
ใช่ไหม
เข้าอีกรอบหนึ่ง
อ่าใช่ เคลียร์ ไม่สามโอเค ทีนี้ก็อีกทีก็เลิกงาน
ใช่ครับ
สิบเจ็ดครึ่งถูกไหม
ใช่ครับ
เลิกงานต้องออกก็ต้องเป๊ะ ใช้วิ่งมาช่องที่สี่ ถูกไหม
ใช่ครับ
เคลียร์ สี่
แล้วถ้าคนทำโอนี้เราสามารถกด ให้มันมันจะวิ่งมาช่องที่ห้าช่องที่หกไหม
ก็คือมันมีก็คือถ้าเลิกงานมันวิ่งมาช่องที่สี่ถูกไหมคุณก็ต่อออกไปเจ็ดโมงครึ่ง
ใช่ครับ ครับผม
แต่ว่าโอคุณต้องตอกไหมล่ะ
ต่อครับ
ตอกตอนกี่โมง
ก็หลัง หลังห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปถ้าใครทำอะครับ
ทีนี้ความหมายคือมันจะตอบเข้า โอ กับออกปกติเวลาเดียวกันไม่ได้
ครับ
อย่างอย่างทำงานปกติเขาจะมีเบรกครึ่งชั่วโมง
ครับ
เริ่มโอก็ตั้งแต่สิบแปดสมมุตินะ
ครับผม
แปดปุ๊บเราก็มาตั้งก่อนนั้นว่าเข้างานสิบแปดเป็น โอ ที เป็นช่องที่ห้า
ครับ ช่องที่ห้า
อ่า ช่องห้าคุณจะตั้งไปกี่โมง ถ้าจะเจ็ดโมงครึ่งมันจะมีการออกของสิบเจ็ด สิบแปด สามศูนย์ นี่ช่องที่หกนะ
ครับ
อืม
คืออันนี้มันไม่ได้ทำงานเหมือนตัวเก่าครับตัวเก่านี่ถ้าเราออกตอนไหนเราก็กดไอ้ตรงที่ว่าเหมือนเอามันก็จะวิ่งมาเลย
อ๋อมันก็กดได้
อ๋อนี่ก็กดได้แต่เนี้ยเอาเราตั้งเวลาเฉย
ทีนี้ถามว่านี่วิ่งมันเป็น auto ถามว่าการกดบ่อยๆมันมีผลอะไรอ่ะ
ๆมันมันจะปุ่มมันจะเสียไวไหม
ปุ่ม ใช่ให้ไปตาม
อ๋อ
step มันก็คือมันด้วย
อ๋อโอเค
หกโมงครึ่งคุณวิ่งมาช่องที่หก ก็รอคุณจะเลิกสี่ทุ่มห้าทุ่มก็มันอยู่ช่องที่หกรอคุณแล้ว
มันก็อยู่ตลอด
ถูกไหมเออ
อ๋อโอเคครับ
ถ้ามีช่วงหนึ่งก็ไม่มีแล้วแค่ไหนแต่นั้นก็รออีกทีก็เจ็ดโมงเช้าวิ่งมาช่องที่หนึ่ง
โอเคครับผม เจ็ดโมงเช้ามันก็วิ่งมาที่เดิม
ใช่ออกปุ๊บ หมดนะนี่ตัวสุดท้ายที่สี่ก็คือเรื่องของสี เข้าสายเป็นตัวแดง เดี๋ยวมึงเข้าเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมเอ้ยแปดโมงครึ่ง
ครับผม
สามเอ็ดเอ้ย แปดโมง สามเอ็ด red ตะเกียบเป็น red ไป
ครับผมสามเอ็ดนี่ก็คือแดงไปเลย
แดงใช่สามสี่เป็นดำอยู่
โอเคครับ
อ่า เที่ยงจะเป็น black ถูกไหม
ใช่ครับดำ
ใครสแกนก่อนเที่ยงก็แดงอยู่ใช่
แดง
เราเข้าอีกทีตอนบ่าย
บ่ายโมง
บ่ายโมง บ่ายโมงหนึ่งทีแดง
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
red อีกทีก็สิบเจ็ด
สิบเจ็ดครึ่ง
สามศูนย์
ออกสิบเจ็ดครึ่ง
black
อ๋อ
ก็คือตั้งแต่สิบเจ็ดครึ่งเป็นดำหมด
มาดำหมด
นั่นต้องเป็นดำหมดแล้วก็ไปรอแดงอีกทีก็
นอกจากเข้างานสาย
แปดโมงสามเอ็ดถึงเป็นแดงโอเคนะเรียบร้อยกดออก
ครับ โอเคครับ
เพื่อเซตกลับ
อ๋อ ถ้าเราเซตตัวนี้คือตั้งระบบพอเราเซตกลับคืนก็คือเหมือนเป็นระบบที่เราเซตไป
ใช่ สังเกตผมเลื่อนมาปุ๊บมันก็จะเป็นตัวขีด
เรียบร้อย
เสร็จเลยนะ
อ๋อโอเค
นี่เข้าตอนเข้าถ้ากลับมามันก็เป็นเวลาปกติ
ปกติเหมือนเดิม
อืม
อ๋อโอเคอันนี้เรียบร้อยนะครับ
โอเคเนาะ เรียบร้อยครับ